สามร้อย
ฮะ
ปาด
สามร้อย
ฮะ
ปาด
เสียงดังเถอะวะ
มันสองร้อยสิ
ทองเต็มข้อเต็มแขนเลย
สามเที่ยงตั้งไหนคนเดียวขอเที่ยงเดียวนึงพ่อ ผมจะมันพอแก๊สนี่นะ เอาคุยกับพ่อแก๊สมึงเอาคุยกันมึงอยากคุยกับเจ้า
ฮะ คุยหยัง
อยากคุย
เออว่างเดียว
เพิ่นบ่คุยดอก
ได้ยินเสียงแล้วกลัวเฮาโกหก
เออ เอาบอกมาโลด
กลัวตัว
บอกเลยกันนะครับเฝ้า
เอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
เอัอ
บการละเกียรติวันหน้านะครับ
นะ
โอ้
เด็กบ้าๆนะครับบันสิมาบอกเด็กบ้าๆนะครับ
งวดที่แล้วเป็นจังได งวดที่แล้วเป็นจังได
ผมก็ลืมบอกตัวไหนผมลืมเนี่ย
ลืมแล้วดิ
จ้ามันก็หลาย
ปาด
ก็เครื่องเดียนเนาะ
ให้ไปถอยทองมาอีกกี่เส้น
สองเซนครับเนี่ย
ปาดสองเส้น
ถึกถึกเลขวิ่งงวดว่าหั่นน่ะ
ถือได้วิ่งเนี่ยไปตัวหายครับพ่อ
เต็มเต็มเลย นั่น
นั่น
โอ้อาจารย์
โอ้ยอาจารย์
เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวกันนะครับ
นะใครโทรมา
มีโทรศัพท์โทรมาว่าแม่นพระโทรมาอีกที
เออ
นะครับพ่อ พ่อแกนอันดูทูบดูครับ
<laughs> โอ้
ผมขอให้แม่เติมน้ำมันนั่นเลยพ่อไอ้แม่ผมเติมน้ำมันนั่นเลย
เอา
เงิน
สามร้อย
ฮะ
ปาด
เสียงดังเถอะวะ
มันสองร้อยสิ
ทองเต็มข้อเต็มแขนเลย
สามเที่ยงตั้งไหนคนเดียวขอเที่ยงเดียวนึงพ่อ ผมจะมันพอแก๊สนี่นะ เอาคุยกับพ่อแก๊สมึงเอาคุยกันมึงอยากคุยกับเจ้า
ฮะ คุยหยัง
อยากคุย
เออว่างเดียว
เพิ่นบ่คุยดอก
ได้ยินเสียงแล้วกลัวเฮาโกหก
เออ เอาบอกมาโลด
กลัวตัว
บอกเลยกันนะครับเฝ้า
เอาเฝ้าเฝ้าเอา
เออ
ห้าสองเก้าครับล่างสองสามให้วิ่งสอง
เนี่ย ฮะ
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
ล่างสองสามให้วิ่งสอง
อืม
อืม
เอาเขียนหนึ่ง
วิ่งวิ่งสองบนนี่ล่าง
ทั้งบนทั้งล่างให้วิ่งสอง
สามตัวหางเดียวคือเก่า
จ้า
ห้าสองเก้า
ครับกับสองสาม
สองตัวสองสาม
ครับให้วิ่งสอง
อืม จำนี่
อันนี้ให้เพิ่นตัดน้ำบ่นี่
ครับ บ่ต้องตัดแล้วตัดสีมัก
โอ้ยบ่ต้องตัด
อืม เอา
เอามักเอาตรงๆไปแบบนี้ครับผมพ้นตรงแบบนี้ตรงๆเนี่ย
เอา ถ้างานก็ซ้ำนี่แหละรีบเฝ้าติ
เฝ้า
ถ้าฟ้าฟ้าโทษน้ำหน่อย
เฝ้า
พ่อโทรน้ำแล้ว
จังใดก็โทรนำ
พ่อโทษน้ำนะครับ
พ่อนำ พ่อโทรนำ
ครับพ่อโทรตาม
อ๋อพ่อโทรตาม
โอ้
เมนเต้เขาอิตานาเมนเตนะ
โอ้โอ้ย
เอาแล้ว
เป่ากัน
เอ้ยอย่าบอกไปทั่วทิศทั่วแดนเอาโชว์
อยู่เลยเด้อ
เอาทั่วเลยครับเนี่ย
บ่เอาหลายหรอกเอาสั้น
ทีมงานเขาเขียนไว้แล้วครับเนี่ย
เอา
ๆให้พี่น้องเบิ่งเลย
โชว์แล้วครับ เลข
บ้าบ้าเนี่ย
บ้าบ้า เรียกบ้าบ้า
บ้าบ้า
การะเกดวันหน้าเนี่ย
การะเกดบ้านนาบ่
วันหน้า
วันนาโอ้ยนามสกุลวันนาติ
จ้าวันที่นี่ จ้า
ปาดพี่น้องคอยบ่เนาะ
เด้อ
<laughs> คอยวันวินเขาวันหน้านะ
เออ ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ไกลๆกันเออเอาเอาพี่น้องกันตัวนี้เอา
ครับ
บวงพ่อๆกันเลยพี่น้องอ่ะเอา
เออ มันแลบลิ้นเฮ็ดหยัง
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ห้าสองเก้ากับสองสามครับให้วิ่งสอง
วันที่
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมถ้าถือเฮ็ดจังไดแน่
คือเกาเฮ็ดตั้งไหนกับเฮ็ดเลยครับ
อืมเอาสิถือทองมาฝากอีกเนาะ
อ่า
เอาโอเค ขอบคุณการะเกดมากครับ
เดี๋ยวเอาเส้นใหญ่เก่าๆ
ครับกราบลาได้ครับ
เอา
กลับลาแล้วครับ
กราบลา
กราบลาครับเฝ้า
เพราะว่าเพิ่นฟ้าวเพิ่น
เฝ้าเฝ้า
ครับ
ฟ้าวฟ้าวฟ้าวเบิ่งนู่นๆฟ้าว
เฝ้าเฝ้า พ่อโทรนำ
ขอตัวนำบ๊ายบาย
<laughs> โอ้อะพี่น้องเป็นแนวทางเด้อจังใดก็มักชอบจังใดเอาเนาะแต่ว่าของเพิ่นนี่ถืออยู่เรื่อยนะงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ตัววิ่ง แต่ว่าไอ้จับคู่นี่ของเพิ่นมันก็เลขแค่นี้เนาะก็เลยบ่บ่ถือแต่ว่าตัววิ่งนี่เข้านะครับอ่ะจังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ
ถ่ายผู้ใดถ่าย
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเอาบันทึกเสียงการะเกดไปแล้วครับ
ถ่ายสร้างบ้านให้คนเบิ่ง ไปแล้วรีบฟ้าวฟ้าว
อ่าโอเคครับไว้พอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น